สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP ประจำวันจันทร์ที่ 13 กันยายนนะครับ เมื่อวานฮานอย VIP หลุดนะครับหลังจากที่เจาะมา 2 รอบติดครับ ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ใครฟังผมเสร็จแล้วชอบแนวทางนี้กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ยิ่งดีครับท่านจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงครับ ถ้ามีโฆษณาครับเป็นช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับอย่ากดข้ามโฆษณาครับดูให้ด้วยนะครับ วันนี้เด่นอะไรเอ่ยวันนี้ชอบ8ครับ08 28 48 58 78แล้วก็0550ครับผม100มัด7ครับ100มัด7เดี๋ยวผมดูความสัมพันธ์กันก่อนนะว่า อะไรมาอะไรอ๋อ สามรอบหลังสุดแบบ5 0 6 3รอบหลังสุดครับของฮานอยปกติครับ หน่วยร่างครับหน่วยร่างไหลปิดฮานอย VIP นะครับ เช่นเมื่อวันศุกร์ไหม วันศุกร์733มาฮานอย VIP 38วันเสาร์855มาฮานอย VIP 50 96เมื่อวานนี้ของฮานอยปกติ6มาฮานอย VIP หน่วยร่างของฮานอยปกติไหลปิดฮานอย VIP ครับใครชอบเล่นก็ลองพิจารณาดูได้นะครับผม ก็ลุ้นกันครับ สวัสดีครับผม